อยากทำเครือข่ายนะแต่ไม่รู้จะไปแนะนำใครคำว่าไปแนะนำไม่ใช่ไปขายของอะ ที่ปรึกษาเขาก็บอกว่าให้แนะนำญาติเพื่อนพี่น้อง สงสัยไหมว่าทำไมเขาถึงให้ไปแนะนำกลุ่มคนเหล่านี้ก่อน คนที่เราไปแนะนำบอกต่อเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ต้องการก็ได้นะรายได้วันละ 15,000 คำว่าไปแนะนำไม่ใช่ไปขายของอะ เป็นการแนะนำโอกาสดีๆให้กับคนที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม แต่ที่เราต้องไปแนะนำให้กับคนรู้จักก่อนเนี่ย เอาง่ายๆนะเมื่อเราเจอสิ่งดีๆเราจะไปแนะนำใครก่อน หรือถ้าเกิดคิดไม่ออกก็คือเอาง่ายๆเนี่ยทำไมคุณถึงตัดสินใจ ร่วมธุรกิจเครือข่ายหรือทำไมคุณสนใจธุรกิจเครือข่ายอ่ะ เพราะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการและเราคิดว่ามันดีสำหรับเราถูกไหมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอิสรภาพ การใช้ชีวิตการมีรายได้เพิ่มขึ้นการประสบความสำเร็จ นะฮะ หลากหลายผลต่างๆนานาซึ่งเราเชื่อว่ามันดีและมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ นะครับ แล้วถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่ดีอะ สิ่งดีๆเราอยากจะให้ใครก่อน ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมนะครับเวลาเราทำธุรกิจเครือข่ายแล้วเนี่ย ที่ปรึกษาก็จะบอกว่าให้ไปแนะนำคนใกล้ตัวก่อนนะครับผมใช้คำว่าให้ไปแนะนำนะ ไม่ได้ไปขายของการแนะนำคือแนะนำโอกาสดีๆเขาจะสนใจหรือไม่สนใจเราได้แนะนำไปก่อน นะฮะหลักคิดง่ายแค่นี้เองเอาง่ายๆนะสมมุติว่าเรารู้วิธีการสร้างรายได้วันละ 15,000 บาทต่อวันเนี่ยเราอยากให้ใครได้โอกาสนั้น จากที่บอกว่าไม่รู้จะไปแนะนำใครเนี่ยผมว่าเนี่ยรายชื่อได้จะขึ้นอยู่ในหัวแล้วว่าเฮ้ยว่ะคนนั้นเราไปแนะนำคนนั้นคนนี้ดีกว่ามั้ง เนี่ยเพราะฉะนั้นเราไปแนะนำก่อนส่วนเขาสนใจหรือไม่สนใจเนี่ยมันอยู่ที่เขาแล้วเพราะนี่คือโอกาสของเขาไง ถูกไหม คุณมีโอกาสในการสร้างได้วันละ 15,000 คุณสนใจคุณชอบคุณก็เลยไปแนะนำบอกต่อซึ่ง คนที่เราไปแนะนำบอกต่อเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ต้องการก็ได้นะรายได้วันละ 15,000 เขาอาจจะกำลังสนุกในการทำงานที่เขากำลังทำอยู่ก็ไม่ใช่ปัญหา เราแค่ไปแนะนำครับ เราไปให้เขาไม่ใช่ไปเอาอะไรจากเขาซึ่งคนส่วนมากคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะต้องไปปิดสมัครไอ้คนนี้ให้ได้ พอคิดอย่างเงี้ยสภาวะจิตลึกๆข้างในของเราอะฝ่อละ เพราะเราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะต้องไปปิดสมัครเว้ยมีความกังวลใจเกิดขึ้น ลองคิดใหม่นะ การส่งมอบโอกาสทางธุรกิจหรือว่าการแนะนำโอกาสทางธุรกิจเนี่ยคือการที่เราไปให้สิ่งดีๆให้กับเขานะครับ ส่วนคนที่เราไปแนะนำเขาจะสนใจหรือไม่สนใจขึ้นอยู่กับเขาแล้วอย่างน้อยเขาได้รู้ครับว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เมื่อเขาได้รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยอนาคตเราก็ไม่รู้หรอกว่า จะมีใครไปแนะนำคนของเราหรือเปล่า ผมเคยเจอนะประเด็นนี้ผมเคยเจอที่ว่าเฮ้ยฉันทำฉันไม่บอกญาติพี่น้องเราเลยนะฮะอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยใครก็ไม่รู้มาแนะนำญาติพี่น้องของเราแล้วญาติพี่น้องเราก็ไปสมัครและที่สำคัญสมัครธุรกิจตัวเดียวกับเราด้วย ความผิดใครฮะแบบนี้ <laughs> เพียงเพราะว่าเราไม่ได้แนะนำเขาตั้งแต่แรก กลับกันนะ ถ้าหากว่าเราแนะนำเขาก่อน ซึ่งเขาจะสนใจหรือไม่สนใจแล้วแต่เขา นะครับอย่างน้อยเขาได้รู้และสักวันหนึ่งถ้าหากว่ามีใครมาแนะนำธุรกิจให้กับเขาแล้วจังหวะนั้นเขาเปิดใจและเห็นโอกาส เขาอาจจะนึกได้ว่าเฮ้ยเราเคยพูดถึงธุรกิจเครือข่ายอยู่นี่นะ เขาอาจจะสนใจเวลานั้นก็ได้ ถูกไหมฮะ และนี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไม ที่ปรึกษาจึงให้ไปแนะนำคนใกล้ตัวก่อนใช้คำว่าไปแนะนำไม่ใช่ไปปิดการขายหรือไม่ใช่ไปขายของแค่แนะนำ สนใจหรือไม่สนใจก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือแนะนำคนใกล้ตัวหรือแบบออฟไลน์นะ เราคิดง่ายๆดูนะว่า จะมีสัก5คนไหม ที่ต้องการมีรายได้แบบรายวันเนี่ยวันละ 15,000 โดยที่ไม่ต้องไปทำงานทุกวัน คิดว่ามีไหม ผมว่ามี นะครับจะนึกออกทันทีเลยถูกไหมส่วนเขาสนใจไม่สนใจก็แล้วแต่เขา นะครับนี่คือคนรู้จักนะครับแล้วถ้าว่าคนที่เราไม่รู้จักล่ะ ใช้การตลาดออนไลน์เข้ามาช่วยมีระบบออนไลน์มี ระบบติดตามอัตโนมัติมีวิดีโอเปิดใจที่จะช่วยเราทำงานได้ง่ายขึ้น คุณคิดว่า จะมีสัก5คนไหมที่เราไม่รู้จักแล้วเขาต้องการมีรายได้วันละ 15,000 โดยที่เขาไม่ต้องออกไปทำงานทุกวัน คิดว่ามีไหมฮะ มีส่วนวิธีการทำการตลาดเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้เอาว่ามันต้องทำยังไงมันต้องเริ่มยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นนี้ที่บอกว่า อยากทำเครือข่ายนะแต่ไม่รู้จะไปแนะนำใครเปลี่ยนความคิดนิดนึงนะครับกลับกันว่าเฮ้ยเมื่อเราทำเครือข่ายแล้วเนี่ยเราเห็นโอกาสอะไรในธุรกิจเครือข่ายเราเห็นถึงความเป็นไปได้และความเป็นไปได้เนี้ยมันดีสำหรับเราและดีสำหรับใครอีก นะครับ เราก็สามารถที่จะไปแนะนำบอกต่อได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือสภาวะจิตของเราครับ เราคือผู้ให้ครับให้โอกาสให้สิ่งดีๆส่วนเขาจะสนใจหรือไม่สนใจขึ้นอยู่กับเขาแล้วครับ โอเคไหม เพราะเนี่ยแหละครับคือการตลาดเครือข่ายที่ไม่ใช่ขายตรงเพราะเครือข่ายก็คือเครือข่ายครับ MLM Story สวัสดีครับ